สวัสดีจ้าพี่น้องปองปายสุภูสุคนต้อนรับเข้าสู่ช่องเกาะติดหวยดังมาแชร์เนาะจ้ะกลับมาพ้อกับแอดมินในวันอาทิตย์ที่ 16 ตุลาคมเนาะพี่น้องก็มาถึงโค้งสุดท้ายกันแล้วแอดมินก็สิพาพี่น้องสุภูสุคนไปเบิงแนวทางดีๆตัวเลขเด็ดตัวเลขดังเลขธูปงวดประจำวันที่ 16 ตุลาคมเนาะจ้ะก่อนไปรับชมรับฟังแอดมินก็ขอกำลังใจจากพี่น้องเนาะจ้ะด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเด้อพี่น้องเด้อพี่น้องก็สิได้รับชมคลิปใหม่ๆเห็นแนวทางดีๆเนาะจ้ะส่วนแอดมินก็สิได้มีกำลังแรงใจในการทำคลิปต่อไปด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามจากพี่น้องเด้อจ้าเพื่อเป็นการบ่เสียเวลาเฮาก็ไปรับชมแนวทางกันเลยจ้ะว่ามีผู้ใดกันแน่เริ่มต้นกันที่แนวทางของแม่นรินทร์กันก่อนเลยจ้ะรัฐบาลไทย 16 ตุลาคมเนาะจ้ะงวดนี้แม่นรินทร์เพิ่นก็ให้วิ่งรูดที่หลัก 6 กับหลัก 7เด้อพี่น้องเด้อฟันที่ 6 7 โตมักหลายชอบหลายของแม่นรินทร์ก็คือ 72เด้อจ้าต่อด้วยแนวทางชุด 2 โตเลขระวังก็คือ 77 ชุด 3 โต 577 และ 179แล้วจ้ะต่อด้วย 89 74 79 68 62 แล้วก็ 64 3 ตัวเม็ดเดียวให้เน้นให้940นะจ้าเน้น940ส่วนเลขระวังก็คือ 77 3 ตัวระวังก็คือ 577 และ 179ด้วยพี่น้องเด้อแนวทางแม่นรินทร์มักกะจัดไปเด้อจ้ามาเบิ่งต่อกันอีกหนึ่งชุดนะจ้าซึ่งก็เป็นแนวทางของเนสกาแฟนะจ้ารัฐบาลไทย 16 ตุลาคมซึ่งงวดนี้เพิ่นก็ให้วิ่งรูดที่หลัก8นะจ้าชุด2ตัวที่ให้ก็คือ 18 28 38 16 19ต่อด้วยชุด3ตัว038 และ 016ด้วยพี่น้องเด้อ038 และ 016 18 28 38 16 และ 19 แนวทางเนสกาแฟ 16 ตุลาคมมักกะจัดเด้อจ้าไปเบิ่งแนวทางชุดต่อไปกันเลยจ้าซึ่งก็เป็นแนวทางของเจ้าแม่คนดังอีกท่านหนึ่งเนาะจ้านั่นก็คือแนวทางของเจฟองเบียร์รัฐบาลไทย 16 ตุลาคมงวดนี้เจฟองเบียร์เพิ่นก็ฟันให้ที่หลัก 8 ชุด2โตก็คือ 81 84 86 เม็ดเดียว 83 3โตเม็ดเดียว 438เด้อพี่น้องเด้อเน้นให้ที่หลัก 8 ผู้ใดเป็นสายวิ่งสายรูดก็จัดไปเด้อจ้าหลัก 8 81 84 86 83 438 ต่อด้วยแนวทางเลขธูปซึ่งก็จุดได้526เด้อพี่น้องเด้อเลขธูป526 เห็นแล้วก็ฝ่าวไปจัด lottery กันเด้อจ้าเพิ่นให้มาแล้วเลขงามแล้วจ้าหลัก 8 ไปเบิ่งต่อกันอีกหนึ่งแนวทางแล้วจ้าซึ่งก็เป็นแนวทางของเจ้าแม่คนดังอีกท่านหนึ่งคือกันเนาะจ้านั่นก็คือแนวทางของ แม่น้ำหนึ่งนั่นเองเนาะจ้ะรัฐบาลไทย16ตุลาคมซึ่งงวดนี้ก็ให้วิ่งรูดที่หลัก8กับหลัก3ฟัน8เน้นให้83นะพี่น้องเด้อต่อด้วยชุด2โตร่องเนาะจ้ะ82 32 85และ35ชุด3โต832และ835เด้อจ้าแนวทางแม่น้ำหนึ่งหรือว่าพิรดาบุญนีบารมีปูเด้อจ้ะเน้นให้83ฟัน8 82 32 85 35 832และ835เด้อจ้า ไปเบิ่งแนวทาง ชุดต่อไปก็เลยจ้าซึ่งก็เป็นแนวทาง เลขธูปเนาะจ้ะแนวทางเลขธูปของแม่น้ำหนึ่งเนาะพี่น้องซึ่ง จุดใด894เด้อพี่น้องเด้อแนวทางเลขธูปปูงวดประจำวันที่16ตุลาคมจุดใด894พี่น้องก็ไปตัดเลนเอาเด้อจ้ะ894เนาะพี่น้อง3ตัวเม็ดเดียว894ต่อด้วยเลขฝันแม่น้ำหนึ่งเนาะจ้ะซึ่งแม่น้ำหนึ่งเพิ่นก็ฝันได้01และ47พี่น้องเด้อเลขฝันแม่น้ำหนึ่ง01และ47เลขธูป894ก็ไปตัดเลนเอาเด้อพี่น้องเด้อมักไผชอบไผก็จัดไปเด้อจ้ะบ่ว่าจะเป็นแนวทางของแม่นรินแนวทางเนสกาแฟหรือว่าแนวทางเจฟองเบียร์แค่ไปเบิงจดเอาไว้เบิงกันเด้อจ้าเอาไว้เป็นแนวทางในการเลือกซื้อ lottery แล้วจ้ะตื่นเช้ามาเบิงแล้วก็ไปหาจัดล็อตกันเลยจ้า ท้ายนี้แอดมินก็ขอให้พี่น้องสุผู้สุคนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับรู้ข้อมูลอย่างมีสติเด้อจ้ะเป็นเพียงแนวทางในการเสี่ยงโชคเด้อพี่น้องเด้อแล้วก็สนับสนุนการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นเด้อจ้ะทางช่องบ่สนับสนุนการพนันหรือว่าสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดเด้อพี่น้องและแอดมินก็ต้องขอขอบคุณแนวทางของแม่นรินแนวทางเนสกาแฟแนวทางเจฟองเบียร์และก็แนวทางของแม่น้ำหนึ่งนำเด้อจ้า การลงทุนมีความเสี่ยงสูงพี่น้องก็ต้องพิจารณากันให้ดีๆเด้อจ้ะซื้อตามกำลังทรัพย์ซื้อตามพื้นดวงของเจ้าของเด้อพี่น้องเด้อแอดมินก็ขอให้พี่น้องสุผู้สุคนโชคดีเฮงๆปังๆมันๆกันทุกคนเด้อจ้ะสำหรับคลิปนี้แอดมินก็ขอตัวลาพี่น้องไปส่ำนี้ก่อนเด้อจ้าแล้วจังกลับมาพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีจ้า